มาถึงแล้วครับ มาถึงจุดเป้าหมายที่จะวางทำการวันนี้ <laughs> โอ้ย ตาย มาสิขายได้บ่เลยแนวนี่ นี่ตั้งร้านแล้วครับ ร้านยำของเราตั้งร้านแล้วเรียบร้อย ฝั่งนู้นร้านมันครับ ทอดแล้วเรียบร้อย <laughs> แต่ของเรายังแผ่วเลยครับ สู้ชีวิตมาก
ครึ่งกะละมังแล้วมั้ง
ก็ขายไปครึ่งกะละมังแล้วฝั่งนู้น ฝั่งนี้เราสู้ชีวิตมากครับ ดูครับ ไหนๆมันได้มาแล้วต้องสู้ต่อไป โอ้ ไหนไปดูมันนะ ดูมันนะ เขามีโมบายมีอะไรกันอย่างดีดู <laughs> เขาไม่ได้คิดหนักเลยเนี่ย ทอดไปแล้วแบบ 10 กระทะแล้วครับ โอ้ ผมก็ต้องรอต่อไป น้ำเหรอจะสู้ไฟ กลุ่มไฟสู่ฝนครับ สนั่มเพิงมันเลย นี่ <laughs> น้ำเหรอจะสู้ไฟ โอ้ย ตั้งร้านขายของพี่น้องเบิ่งแน่ สู้เพื่อเอาครับบรรยากาศ มาอุดหนุนหน่อยเด้อ เปิดร้านอยู่เด้อมื้อนี้ ขนาดฝนตกก็ได้ สู้บ่
สู้อยู่
สู้อยู่ ตั้งร้านก็แล้วครับ ฝนตก สู้ไหม สู้เปล่า สู้ <laughs> นี่น้ำเหรอจะสู้ไฟ เผามันเข้าไปครับพี่น้อง มาเด้อ ก็เริ่มแล้ว มา เริ่มเผาไฟแล้ว ต้องเอานี่ใส่นะ มันอากาศมันชื้น เผาให้มันเดือดเลยครับพี่น้อง ไม่งั้นมันติดยาก ผมเอาแอลกอฮอล์ก่อนออยแล้วมันบ่ขึ้น สู้ฝนบ่ได้ เบาไป ดีนะกระสอบถ่านดี มันบ่ถืกน้ำครับ ผมเอาไว้ร้านเลย เปียกฝนก็ยังอัดมันเข้าไปกองใหญ่ๆแบบ เปิดร้านเหมือนเก่าครับ ผ่าพายุฝน โอ้ไปพี่น้อง เปิดที่ละ เปิดร้าน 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 ร้าน เปิดร้านครับ ฝนตก บ่ทันแล้วงาน 80% ตก 80% ครับ น้ำจิ้ม วันนี้ความสู้ทางร้านครับ มาเด้อ มาอุดหนุนแหน่ ภาพฝนให้ละมื้อนี้ วันนี้วันที่ 2 ครับผม วันที่ 2 สิงหา วันเข้าพรรษา โอ้ บรรยากาศ เอาแล้วน้องเลย 80% แล้ววันเนี้ย ใจกระทั่งอยากขายพี่น้อง สู้คักอีหลีเด้ สู้ชีวิตขนาดนั้นเลยยัง โอ้ ใจ ผมก็ของผมก็ขึ้นแล้วเรียบร้อย ลูกค้าก็มาแล้วครับ มาเด้อ มาอุดหนุนแหน่ ที่มาที่ผ่านมา มาแวะอุดหนุนนะครับ สู้ย่างไป 80% แม่ค้าร้านยำเราก็สู้ชีวิตเลยครับวันนี้ <laughs> เออ ยังขายอยู่ โอ้ คักบ่บานทั้งย่างทั้งฝนพี่น้องเลย คักบ่บาน <laughs> ไอ้ยังไง <laughs> โอ้ คักไหมบานนี่ เออ พี่น้องเลย นี่แหละ การชีวิตทำมาค้าขายนี่คือเป็นอุปสรรคมากๆ เลย คือเรื่องนี้แหละครับ ฝนตกฝนลงมานี่ก็ค้าขายลำบาก เออ น้ำไหลผ่ามเลยแหละครับผม
เหยียบน้ำแล้วเนี่ย
เป็นยังไงวันนี้ สู้ตาย สู้อยู่แล้ว หลังจากฝนผ่านไป เริ่มย่างได้แล้วครับ เลือกเลยครับ ใส่ตะกร้าเลย ยำได้แล้วฝนเริ่ม พอฝนหยุดครับ ก็จะประมาณนี้ ฝนหยุดด้วยนะครับ ฝนหยุดแล้วร้อนไหม ร้อนไหมฝนหยุดร้อนแล้ว <laughs> เริ่มยำได้ <laughs> ฝนหยุดแล้วร้อนไหมยังอีกเหรอ โอ้ 80% แล้วนะ
อยากตกให้มันตกมา ขอยันดอก
ตกลงมา
เวลาไม่ตกก็จะบ่นไง
เวลาไม่ตกก็บ่นให้เวลามันตกมาก็บ่นอีก อันนี้หนีบนะ นี่ชุดนี้มันอยู่นี่ อ่ะนี่ชุดเขา ไง มา เรื่อยๆครับเรื่อยๆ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 ครับ หลังฝนหยุดตกครับมาสัมภาษณ์หน่อยครับว่าเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับหลังฝนหยุดแล้ว
ปังค่ะปัง
ปังหลังฝนหยุดแล้วปังนะครับผมร้านนี้
ขายดีขายดีขายดีมาก
ขายดีมากเลือกเลยครับเลือกใส่ตะกร้าเลยครับ เลือกใส่ตะกร้าเลย อันนี้มีแบบไหน
200 2ไม้
อันนี้2ไม้ใช่ไหม ครับ
อะไรไหม ไม่มีไข่
100ใช่ไหม
เท่าไหร่คะ
101ครับผม นี่ครับ ก็ หลังฝนตกฝนหยุดไปแล้วครับฝนตกหยุดไป ก็กลับมาบริการอีกครั้ง ฝนหยุดไปแล้วนี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็กระจายไป หลังฝั่งนี้ครับมีพ่อค้าตัวน้อยมาด้วยพ่อค้าตัวน้อยหลังฝนหยุดขายดีไหม <laughs> ขายดีมากขายดีมาก อันนี้ก็ไม่มีสูตรครับ แต่ว่าทอดไม่หยุดไม่หย่อน ลูกชิ้นครับผม นี่ signature ออกอีกแล้วครับตัวใหญ่ ตัวเดียวมาครับวันนี้โอ้ร้อนร้อนร้อน ร้อนมาก โอ้ที่ ตัวใหญ่ออกแล้ว80 บาทครับตัวนี้ ดูดิครับ ตัวนี้ก็ เหลืออยู่นี่30 บาทครับ กับ40 บาท ดูนะครับ บรรยากาศครับ มาครับเสร็จเรียบร้อยครับตัวใหญ่80 บาทครับตัวเดียว สุดท้ายและท้ายสุดครับวันนี้เป็นยังไง
วันนี้ก็
ฝากข้อความถึง FC หน่อย
ดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงครับหลังฝนตก
ก็ หลังฝนตกก็ขายดีอยู่ค่ะ
ขายดี
ค่ะ
ก็พอได้กันเรื่อยๆนะ
พอได้วันนี้
โอเค
เป็นวันพิเศษเลย
วันพิเศษ
ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบาย
ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆจ้าเดี๋ยว
นะครับผม ก็ วันนี้ก็
วันนี้ก็คือจบ
จบเพียงแค่นี้
เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ
เดี๋ยวเจอกันเป็นพรุ่งนี้เนาะ
คะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
วันนี้ขอลาแค่นี้ก่อน
ค่ะ วันนี้ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ ขายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ หลังจาก สู้กับ อุปสรรค มากมายครับวันนี้ อุปสรรคเกิดขึ้นมากมายก็สู้กันไปครับผมการค้าขายนี่เป็นอุปสรรคหลักเลยครับ ฟ้าฝน มันห้ามกันไม่ได้ ฟ้ากับฝนห้ามกันไม่ได้ครับ นี่ผมกะสู้เต็มที่แล้ว ตอนนี้ก็ เรียบร้อยไปแล้วครับ พอเก็บไปแล้วก็เหลือลูกชิ้น ยังขายได้อยู่ครับผม หลังจาก <laughs> อุปสรรคเยอะมากครับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ให้ปังๆให้ปังๆกันทุกร้านทุกคน สวัสดีครับ